สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
คือต้องบอกว่างานแต่งของพี่หมากกับคิมเนี่ยเป็นความโรแมนติกและเป็นความหวานและเป็นความ ซาบซึ้งมากๆเป็นงานแต่งที่ผมไม่ค่อยได้ไปเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นงานแต่งที่เรารู้สึกว่าแบบ
เอาวีน
ผูกพันแล้วก็อินกับเขามากๆ เพราะว่าเหมือนทั้งพี่หมากกับคิมเนี่ยเราก็สนิท โดยเฉพาะคิมเนี่ยเราร่วมงานกับเขามาหลายปีมากๆ ทุกอย่างที่แบบเกิดขึ้นที่เขาคุยกันเนี่ยคือเหมือนเรา get หมดเลยครับเรารู้สึกพร้อม ๆ ไปกับเขา
อืม
ก็แบบโอ้โหตอนนี้เขาคุยที่มันเป็น moment ของเขาครับเราก็น้ำตาไหลซาบซึ้งแทนทั้งสองคนมากๆ จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าไม่มีทางแซงคู่นี้แน่นอนครับ
รู้สึกเลยเห็นแล้วอยากแต่งบ้างเลยใช่ไหม
โอ้ ผมว่าทุกคนนะครับต้องเห็นแล้วต้องรู้สึกว่านี่คืองานแต่งในนิยาย
อา
ใน Fairy Tale ของทุกคนอะไรเงี้ยครับคือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยากแต่งแบบนี้เปล่าแต่เราคิดว่าแค่เราได้มางานนี้เราก็รู้สึกแบบ happy แล้วพอใจมากๆแล้วที่ได้มาร่วมประสบการณ์ครั้งนี้ มันเป็นงานแต่งใน Fairy Tale จริงๆครับ
ความมุ้งมิ้งก็เลยส่งมาถึงคู่เรา
กับซีนนั้น moment นั้น นั่งบังแดดให้
ครับ
ค่ะโมเมนต์ที่อ่านในตำนาน
น้อง
คือเหมือนครับเหมือนเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การ moment บังแดดเนี่ยคือผมทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับคือเรารู้สึกว่า
อา
อะไรที่ดูแลเขาได้เราก็จะดูแลแล้วก็คือแดดมันร้อนมากครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาแบบ
อา เออ
เราไม่อยากให้เขาร้อน แล้วเราก็เลยพยายามนั่งแค่บังแดดตรงนั้นเฉยๆเพราะเรามีแว่นกันแดดไงครับเราก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาบอกว่าเราหูแดงหมดเลยค่ะหน้าแดงหมดเลยนะคะ
แล้วเราทุนร้อนไหมเราทุนร้อนแทนเขาเลยนะ
ลงทุนร้อนแทนเขาได้ครับเพราะว่าจริงๆผมไม่กลัวแดดไงครับ
อา
ผมตากแดดได้อะไรอย่างงี้ครับก็เลยแบบเห็น moment นั้นก็เลยแบบเอ้ยแดดมันพอดีมันมาฝั่งนี้พอดีก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเรานั่งนี้เราก็บังให้เขาหน่อยละกัน
ค่ะ
ใน moment
อ่า
อืม
เดียวกันเราก็ฟัง เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยกันไป เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับผม
แต่อีกข้างหนึ่งเราเป็นผู้จัดการเลย
อา
ใช่นะคะพี่อาก็คือไม่เลยนะคะ
แต่คนอื่นคิดคนอื่นคิด
พี่อานะ
พี่แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้โฟกัสว่าเพราะว่ามัวแต่โฟกัสตรงนี้ไงครับมัวแต่โฟกัสบ่าวสาวอะไรอย่างงี้
อ่า
คือถ้าเกิดพี่อาขอให้ผมบังให้ผมก็บังครับผม
อาแต่ว่าเป็นจังหวะเดียวกับที่พายก็ร้อนเหมือนกันนะ
แต่น้องเขาไม่ได้บอกแต่ผมแค่หันไปเห็นแล้วผมบังให้เขาก่อนดีกว่าเพราะแดดมันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เรานั่งตรงนี้พอดีอะไรอย่างงี้ครับด้วย
อา อา
สัญชาตญาณเราก็จะบังตรงนี้ก่อนอะไรอย่างงี้
อา
แต่ว่าถ้าเกิดแบบอย่างที่บอกคือเราทำเพราะว่าเราอยาก take care นั่นเองครับ
อา
อ่าจังหวะนั้นน้องเขาต้องรู้แน่ว่าเราตั้งเจตนาบังแดดให้เขา
ผมว่า เขาก็รู้แหละครับเพราะว่าคือทุกคนร้อนหมดเลยแต่ว่าของเขา มีร่มกันไว้อยู่อะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกอะไรบ้างหลังจากนั้น
ไม่ได้บอกอะไรคือไม่ได้คุยอะไรกันเพราะไม่คิดด้วยว่าจะมีรูปนั้นออกมาอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้อย่างที่บอก moment นั้นคือเป็น moment ที่พิเศษมากทุกคนรอบข้างแบบแดดก็ร้อนแหละแต่ว่าเราก็โฟกัสที่หมากกับคิมแล้วแบบร้องไห้ไปกับเขายิ้มแย้มดีใจไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลแบบ ตลอดเวลาเลยก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้โฟกัสว่าแบบเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าหรือไม่ได้หันไปดูด้วยว่าพี่อาร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับ ใช่ต้องขอโทษด้วย ต้องขอโทษแม่ด้วย
เหมือนพอว่ากลับมาแล้วพี่อาลงรูปนั้นแล้วเราว่ายังไงหรือบอกพี่อา
ครับ เพราะตอนเห็นพออ่านผมก็ ก็น่ารักดีอะไรอย่างงี้ก็น่ารักดีแล้วก็
แล้วเห็นหน้าพี่อาในรูปไหม
ไม่ เห็นครับเห็นครับแต่หน้าเขาก็จะสวยประมาณนี้อยู่แล้ว
อา
เพราะฉะนั้นเห็นบ่อยแล้วครับ หน้าเขาประมาณนี้อยู่แล้วเนาะใช่ไหมครับทุกคน
โอเคโอเค
ใช่นี่ครับเขาหน้าเขาสวยอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นยังไงก็
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกเขาก็ซึ้งไปกับคิมกับพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นว่าเขารู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหลังๆได้เห็น moment ข้างรักของเจมส์มากขึ้น
ก็ พอได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันมากขึ้นผมว่ามันก็ค่อยๆพัฒนาได้เริ่มรู้จักเขาในอีก step หนึ่งมากขึ้นมันก็มี moment ที่มันแบบ เป็นไปตาม step แหละผมว่าวันแรกเราอาจจะแค่สมมติ1 2 3ตัวนี้มันก็แบบ4 5 6ไปอะไรอย่างงี้ใช่ก็เริ่มมี
อืม
moment แบบอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของผมและเขาอยู่แล้ว
เมื่อกี้พายบอกว่าเขาเป็นคนผู้หญิงที่โชคดีคนนึงที่แบบมีเราคอย
ในทริปนั้น
take care
โอ้ถ้าเขาพูดอย่างนั้นผมก็หนึ่งต้องขอบคุณเขานะครับที่เขา รู้สึกงั้นผมเองก็โชคดีเช่นกันครับเพราะว่าเขาเองก็ ทั้งที่เขาอายุน้อยกว่าเราเขาก็ยัง take care เราได้เพราะว่าเหมือนเขามีบางมุมที่เขาโตกว่าเราบางมุมที่เราโตกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นการ
เติมเป็น
เติมเต็มกันได้ดีถูกต้องครับ
เหมือนเขาบอกว่าเจมส์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเหมือนกัน
อืม
โอ้ยขอบคุณครับ
เออ
น้องก็เป็นสิ่งที่แบบที่พิเศษแล้วดีที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เคยพูดกันต่อหน้าไหม
หวานจะหวาน
เคยพูดกันต่อหน้าไหมเจมส์อะไรอย่างเงี้ย
พูดครับพูดมีก็คือคุยกันตลอดเวลาว่าขอบคุณ ที่มีโอกาสได้ที่ให้โอกาสได้แบบเจอกันขอบคุณที่แบบ จะบอกว่าพรหมลิขิตก็ได้ทำให้เราได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อา
support ซึ่งกันและกันจะใช้คำนั้นคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการ support และดูแลซึ่งกันและกันในสิ่งที่เราไม่ได้มีมาก่อนใช่ครับ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักไหมคะ
ไอ้นะครับ
ยิ่งรู้จักแล้วยิ่งรักไหมคะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักครับ
เออ
อันนี้ถูกต้องเลยครับผม
อา
อะไรที่ทำให้เรารู้สึก
อันนี้ชลาลัยขอบคุณครับ
ชลาลัยชลาลัยค่ะ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าพายคือพรหมลิขิตของเรา
เราไม่เคย expect ว่าเราจะเจอใครตอนไหนเราไม่เคยบอกว่าผมจะต้องเจอตอนนี้ผมไม่เคย ตามหา เพราะว่าอย่างที่บอกด้วยความคิดของผมคือเราค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป เมื่อไหร่ที่เจอก็จะเจอเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพอถึงเวลาที่ใครคนนั้นมาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนชีวิตเรานำพาให้เขามาหาเราเองอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเจมส์เชื่อในพรหมลิขิต
เชื่อครับเชื่อเพราะว่าหลาย ๆ อย่างในชีวิตของคนเราไม่ต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ครับบางที จังหวะและเวลาจัดสรรให้เราได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจมส์บอกว่าทุกอย่างมันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ยแล้วลำดับขั้นตอนขั้นต่อไปของเจมส์กับพายจะแบบยังไง
ครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ผมว่าเราก็คือ รู้จักกันให้เยอะขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ enjoy สิ่งที่เรามีด้วยกันให้ขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ครับอนาคตจะเป็นยังไงเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆวาดมันไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ ตอนนี้มันยังไม่เหมือนถ้าเป็นภาพวาดมันยังวาดไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆวาดกันไปดีกว่า
โอ้
ยังไม่อยากนิยามอะไรมากเพราะเหมือนเราเริ่ม feel แบบนี้ด้วยกันที่เราไม่ได้ นิยามนะว่าจะต้องแบบเจอตอนนี้ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเดินทางไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปถึงไหนก็ค่อยว่ากันดีกว่า
คนบอกว่าอยากเป็นพายทั้งประเทศแล้ว
เออค่ะจะเป็น
มีได้คนเดียวป่ะ
ครับใช่ครับ คนเดียวครับ ก็ แต่ผมว่าหลาย ๆ คนก็คงแบบอยากเป็นเราเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับเพราะน้องก็เป็นคนที่พิเศษมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมแล้วก็ ชอบใน moment แบบนี้ของเราสองคนครับคือมันก็เป็นธรรมชาติของเราสองคนจริงๆขอบคุณที่ทุกคนเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจครับ
อันนี้เรียกแฟนได้เต็มปากแล้วเนาะเจมส์
อะไรนะครับ
เรียกแฟนได้เต็มปากเนาะ
เรียกตั้งนานเรียกตั้งนานแล้วครับ
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะตัวกันว่าไงเจมส์
เรียกว่าอะไรนะคะ ก็เป็นน้องครับน้องน้องครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบพูดเป็นเรียกกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้มีคำ หวานน่ารักน่ารักยังไม่มี
ปกติเวลาใครเขาเรียกเจมส์เขาเรียกไง
ที่รักพี่เจมส์อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเราขี้อ้อน
ผมเหรอครับ
อืม
ก็
มีมุมมีขี้อ้อน
ผมว่า
18
ยังไงอะ
ผมว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วครับ
เขาบอกให้มาฟังจากพี่เจมส์
ใช่
สมมติเป็นพาย
ต้องเอา moment ไหนดีอะครับ
พี่อ้อนสุดๆไปเลย
เออ
เออ ไม่อันนี้ร้องไห้หรือเปล่าฮะ
ขอร้องเราแบบขอร้องขอร้อง
ขอร้อง
ขอร้องขอร้องอะไร
เหมือนร้องไห้เลยเมื่อกี้ ร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่คือแบบเป็น feel แบบ เป็น feel เหมือนแบบ ไม่ต้องใช้คำพูดแต่แบบ อะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะแล้วเขาเองก็แบบ
Say yes
มีมุมอะไรที่แบบว่าคนอื่นไม่เห็นบ้าง
ยื่นมือเลยยื่น
อย่างเขาบอกว่าเจมแบบเป็นมุมอ้อนแล้วเขาแบบมีมุมอะไรที่แบบว่าเออเราไม่ได้เห็นบ้าง
สำหรับผมน่าจะเป็นมุมที่ take care แล้วก็โตอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่าเขาจัดแจงหลาย ๆ อย่างได้ดีอะไรเงี้ยอย่างที่ผ่านมาไปอิตาลีเขาก็จัดแจงเรื่องการเดินทาง เรื่องการแบบสั่งอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้ดีบางทีบางอย่างดีกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับคือความเป็นผู้ใหญ่ของเขาในบางมุมอย่างที่บอกโตกว่าเราอีก ในการแบบคุยในการประสานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาอายุน้อยกว่าแต่แบบเขาทำเรื่องพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีกว่าเราด้วย เพราะฉะนั้นก็รู้สึกอ่ะสบายอย่างน้อยมีคนช่วยเราทำอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน